ด้านผู้จัดละครเจษณัฐพงศ์ก็นำละคร สาม ใบไม่เถาแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่คุณแม่อาจิมมยุรฉัตรเคยทำไว้มาปัดฝุ่นทำใหม่ โดยเมื่อวานนี้ก็ fitting ลองเสื้อผ้าของคู่พระนางสามคู่ ที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวความรักหลากมุมมองของสามพี่น้อง ทั้งพรีมรณิดา น้องคนเล็กที่หลงรักหนุ่มนักการทูตที่มีคนรักอยู่แล้วอย่างสมาร์ทกฤษดา ไอซ์อมีนาเจ้าของฟิตเนสและนักสืบ ที่หลงรักหลุยส์สกอต เจ้าของธุรกิจดีกรีนักเรียนนอก และนิชาณัฐนิชา พี่สาวจอมเผด็จการที่แต่งงานแล้วกับอเล็กซ์เลนเดล
ตื่นเต้นนะคะ <laughs> เพราะว่าเอ่อมันเป็นบททีมจะตื่นเต้นตลอดเวลากับการที่ได้รับบทใหม่ ๆ ค่ะ อาจจะดูใกล้เคียงกับบทแบบอาจจะคุณชายอะไรอย่างเนี้ยค่ะ แต่พิมพ์ขอบอกเลยค่ะว่าไม่ไม่ใกล้เคียงเลย
เรื่องนี้มาเจอกันครั้งแรกเนาะก็ก็ก็ดีครับ
อืม
แต่ว่าในเรื่องนี้ก็จะแสดงออกมากไม่ค่อยได้ เพราะว่าอย่างผมเนี่ยในเรื่องจะเป็นเหมือนจะเป็นเหมือนรักต้องห้าม เพราะว่า
ใช่ใช่ค่ะ
จะมีผมมีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่
ไม่ร้ายครับไม่ร้ายครับเป็นคนดีมากครับของคู่เราคือเป็นเป็นคู่ที่แบบ
เป็นคนดีมากค่ะ
อ่าแต่งงานกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเออจะมีฉากที่
กุ๊กกิ๊กเยอะ
สนิทกันพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยครับ
นอกจากนั้นแล้วเรื่องนี้ยังมีนักแสดงมากฝีมืออีกคับคั่งที่จะมาเสริมทัพถ่ายทอดเรื่องราวความรักของครอบครัวใหญ่ ติดตามในละคร สาม ใบไม่เถาที่จะเปิดกล้องเร็วๆนี้ค่ะ
ครับเรายังมีอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือเรื่อง
หงส์ค่ะ
เรื่องหงส์
ค่ะเป็นเรื่องที่
นะครับ
ห้า ในซีรีส์เลือดมังกรนะคะ เพิ่งจะ fitting กันไปค่ะ
อืม
ภาพกำลังจะมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ